ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกมฮงไกซาเรล เกนชินอิมแพค บูฮักไคลหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม ยู จี Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่าน Website ยู จี โฟน ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ ยู จี Phone ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมฮงไกสตาร์เรลใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย วันนี้ Wizard ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ได้แค่ชิลกับ Wizard นะ ใครรออาชีพอื่นมึงรอไรหน้าเลยนะ เหนื่อย เพราะเดี๋ยวลงแจไม่ทันด้วยไม่มีอะไรหรอกนะครับ มา Wizard นะครับ Wizard เนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ติดชื่อว่า Force นะครับ แสดงว่า critical rate ติดตัวอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ critical rate ติดตัวอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะทำแหวนนะครับ แหวนเนี่ยเราทำได้ สามสิบสอง เปอร์ถูกปะแหวนเนี่ยเราทำได้ สามสิบสอง เปอร์ใช่ไหม แต่ปกติแล้วเนี่ยเราดันไม่ถึงหรอกครับ โดยเฉพาะ patch นี้นะ เพราะนั้นเนี่ยแหวนที่เราจะเลือกใส่เป็นวงแรกครับผม นั่นก็คือตัวของคินเลียน นะครับ คิดอะไรไม่ออกใส่คินเลียนก่อน สิบหก เปอร์ เอามายืนพื้น อ่ะ และอีกวงหนึ่งที่ Wizard จะใส่ครับ ก็คือตัวของ Ring of Luck แอดถึงได้บอกว่าเมื่อกี้มันคือ base แล้วนะ เอาจริงๆอ่ะ อืม Ring of Luck บวกสองครับ ตรงเนี้ยจะได้ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าคือ สามสิบหก อืม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่ที่ดันงัวเวกเข้าเนี่ย คุณจะเจอไอ้นี่ครับ คุณจะเจอ Ring of Luck บวกสาม แต่ตัวนี้มันไม่มีไง เพราะดันงัวเวกยังไม่เข้า นะครับ ซึ่งแน่นอนครับผม พอเราได้ สามสิบเอ็ด ตรงนี้เนี่ย การที่จะทำให้เป็นให้มันเป็นต้นเกมอะครับทุกคน การที่จะทำ Wizard ให้เป็นต้นเกมได้อะ มันคือการใส่หัว crit rate ครับ Wizard เนี่ยจะเป็น จะเป็นอาชีพที่จะต้องพึ่งพึ่งของใส่เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ Wizard ถือเซต Shadow นะครับ อย่างเช่นถือหัว Shadow อย่างเงี้ย มันทำได้นะเว้ย เราจะเล่นเป็นหัว rate แปดครับผม ถามว่า บวกเท่าไหร่ บวกสิบห้า Wizard จะใส่อย่าใส่ของต่ำกว่าบวกสิบห้า มันเล่นยากนะครับ ให้ใส่บวกสิบห้าไปเลยนะครับสำหรับตัวของหัว Shadow ถ้าไหวสูงกว่านี้ ทำสูงกว่านี้นะครับ แต่ต้องเป็นหัวสามรูนะ เพราะนั้นเนี่ย Wizard เนี่ย พอใส่หัว rate แปดแล้วนะครับ เราจะ off rate ด้วย เราจะ off rate คิคิ มันบังคับเล่น rate สิบหกอะต้นเกมอะแต่พอ late game บังคับเล่น rate ยี่สิบสี่ เอาเป็นว่าสอนสอนท่าพื้นฐานก่อนแล้วกันนะอย่าพึ่งของสามลงสามรูเลยอ่ะเราจะถือหัวเลทแปดหนึ่งชิ้นครับแล้วทีเนี้ยเราจะได้เลทมาแปดถูกป่ะทุกคนเราต้องกาเลทยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แสดงว่าเราต้องมีหัวแล้วก็มีสิบหกสัก สักสักอย่างหนึ่งอ่ะโอ้โหซึ่งทำยากเหมือนกันนะ เอาจริงอ่ะ อ่ามันต้องถือหัวเลทสิบหกอ่ะเอออย่างที่บอกไปคือยังไงบังคับถือหัวเลทสิบหกจริงถ้าเกิดว่าจะทำต้นเกม max rate หกสิบนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำอย่างนั้นเราจะถือเป็นหัว rate แปดแล้วก็อาวุธสองข้างอะครับเราจะใส่โอบไม่ใส่คิตันนะเราจะใส่โอบไม่ใส่คิตันถืออาวุธขั้นที่สูงที่สุดครับจะถือมิดทิวก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยอย่าต่ำกว่า จี แปด อันนี้มัน จี เจ็ด อันนี้ เนี่ยอย่าต่ำกว่า จี แปด ครับแล้วก็ ให้เลือกเป็นตัวของ crit rate ครับ ถ้าเกิดว่าคุณใส่อาวุธ crit rate อ่าใส่อาวุธ crit rate ทั้งหมดอะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะใส่อาวุธ crit rate ทั้งหมดสองข้างใส่หัว crit rate มันจะเป็นยี่สิบสี่พอดี อืม บวกกับแหวนมันจะกลายเป็นหกสิบเหมือนกันแต่แบบนี้ damage จะลดครับซึ่ง Wizard ไม่ค่อยชอบ คือสายเวททุกตัวครับมันจะ trigger อย่างหนึ่งก็คือฆ่ามอนให้ได้ก่อนที่มอนมันจะฆ่าเรา เพราะนั้นเนี่ยการที่คุณทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นการลด damage ตัวเองแต่คุณคีถี่ขึ้น damage โดยรวมดีขึ้นจริงครับแต่มันไม่สุด Wizard เป็นตัวที่บางมากครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของ Wizard จะใส่ martial set ครับ เราจะเทียบอย่างนี้นะครับสำหรับตัวของเซตทั้งหมดเดี๋ยวเราไปเทียบ อ่ากับตัวของ armor เลยแล้วกันนะมันน่าจะเห็นภาพสุดอะ อ่ะ เนี่ยคุณดู ไอ้นี่มัน จี หนึ่ง ว่ะ ฟูก็ไม่มี จี ศูนย์ ให้ดูอีก เอาเอาเอาเป็นว่าคุณดูอย่างนี้แล้วกันนะคุณเห็นปะ armor เนี่ย มันจะหลบ ได้น้อยกว่าตัวของ martial martial อ่ะมันจะหลบได้เยอะกว่า แต่มันจะบางกว่าเยอะเลยนะเห็นปะ เห็น def ที่เพิ่มปะต่อชิ้นนะครับสามสิบสามเนี่ยคือต่อชิ้นนะ เพราะนั้นเสื้อหัวมือเท้าที่ใส่สี่ชิ้นนะมันเป็นร้อยนะครับ อืม นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Wizard ต้องทำของสุดอะ เพราะว่ามันไม่ได้อึดตั้งแต่แรกครับถึงมันจะมีค่าหลบมากก็จริงแต่คุณว่า Wizard หลบได้ปะ Wizard หลบไม่ได้นะครับเหตุผลก็คือตัวของ Wizard เนี่ยเราจะลง strength เนี่ยถ้าเอจะไม่ผิดคือเจ็ดสิบเจ็ด strength เนี่ยให้ค่าป้องกันครับลงเจ็ดสิบเจ็ด Dex เนี่ยลงหนึ่งร้อยสามสิบหกถ้าจะไม่ผิดนะคือหนึ่งสามหกครับ Dex เนี่ยเป็นตัวให้ค่าหลบครับลงหนึ่งสามหกที่เหลือลง Int หมดเลย ใส่ชุดหลบ แต่หลบไม่ได้ แค่นี้ก็เครียดแล้วนะ Wizard เนี่ยกูเครียดแล้วนะ ใส่ชุดหลบแต่หลบไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องอัด damage ให้สุด อาวุธยิ่งขั้นสูงยิ่งดีอย่าต่ำกว่า จี แปด นะครับ อ่าวิธีการเล่น เมื่อกี้คือโอเคแล้วแต่เรามาดูความจริงของ Wizard นะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะถือเป็นหัว rate สิบหกถูกปะถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นวีต้นเกมอ่ะเราเราจะ off rate หนึ่งรูแล้วก็ off critical damage สองรูแต่ถามว่า late game ใช้อย่างนั้นไหม late game เราก็ไม่ใช้อย่างนั้นครับ late game เราจะ off เป็น critical rate สองรู เราจะ off เป็น critical rate สองรูใช่ครับเราจะทำหัว rate ยี่สิบสี่ เราจะทำหัว rate ยี่สิบสี่ประเด็นก็คือสูตรคำนวณของท้ายเกมเนี่ยครับ Wizard เนี่ยมันจะเป็นอ่าตัวที่ถือแหวนเป็นสามสิบสามถูกไหมสามสิบสามบวกห้านะครับก็คือสามสิบแปดนี่คือ base status ที่คุณมีคุณมี critical rate สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ย อ่าเราจะทำหัว rate ถ้าจำไม่ผิดมันต้องถือ มันจะถือไอ้นี่อ่ะ มันจะถือตัวของ Mithril Craftsman เพราะมันจะเริ่มที่ rate เก้า boost เสร็จจะกลายเป็นสิบเอ็ด เจาะสามรู off rate สอง น่าจะจบที่ ยี่สิบเจ็ดใช่มัน มันจะกลายเป็นหัว rate ยี่สิบเจ็ดครับมันจะบวกยี่สิบเจ็ดตรงนี้จะกลายเป็นหกสิบห้าอ่าพอกลายเป็นหกสิบห้าเนี่ยมันจะไปถือมอเตอร์ไซค์ rate ห้าครับ rate ห้าถามว่าหาจากไหนก็ off อะ off rate ห้าที่มอเตอร์ไซค์มันจะกลายเป็นเจ็ดสิบพอดี เป๊ะเลย อืมมันจะกลายเป็นเจ็ดสิบพอดีกลายเป็นว่า rate เนี่ยจะอยู่ที่หัวกับมอเตอร์ไซค์อาวุธสองข้างถือ damage ได้เลยครับ อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดของวิแล้วนะ ทีนี้เนี่ยคุณก็สามารถเล่นไปก่อนได้ครับจนกว่าพวก craft ม้าจะมาก็น่าจะประมาณหนึ่งปีนะครับหัวชิ้นนี้สามารถใช้ได้ประมาณหนึ่งปีครับแน่นอนครับว่าสามารถเลื่อนขั้นไปเป็นหัวของซิกเมตันได้ นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าลืมสิ่งที่แอดพูดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะต้องถือเป็นตัวของ Mithril Craftsman หรือ Master สองอย่างนะครับ Mithril Craftsman หรือ Master boost ตัน ทำหัว rate ยี่สิบเจ็ดซะ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของ Wizard ครับ อันนี้แค่เรื่องหัวนะ แค่เรื่องหัวนะ คุณจะเอาท่าไหนก็ได้ครับเลือกเอาแต่ Wizard timeline การทำของจะมามันมันจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวของโอบ นะครับอ่าเมื่อกี้บอกโอบบอกโอบสาย rate ไปแล้วนะครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ช่วย เขาเรียกว่าช่วยลด ภาระอืมช่วยลดภาระ ก็คือการทำโอบ rate การทำโอบ rate ครับ จากที่ปกติแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราเอา rate ไปไว้ที่หัวถูกปะ เราเอา rate มาไว้ที่อาวุธบ้างก็ได้ กลายเป็นอาวุธ rate สิบหก อ่า เห็นอะไรปะกลายเป็นอาวุธ rate สิบหกครับ อาวุธ rate สิบหกหนึ่งข้างครับ กับหัว rate สิบหกอีกหนึ่งข้างครับ รวมกันเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะทุกคน อ่ารวมกันเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ บวกกับแหวน สามสิบสาม ครับ บวกติดตัวอยู่ ห้า กลายเป็น เจ็ดสิบ เหมือนกัน นี่คืออีกท่าหนึ่งนะครับ save ตังกว่าเดิม แต่เบากว่าเดิม อืม save ตังกว่าเดิมจริง แต่เบากว่าเดิม ต่อยอดได้จากเมื่อกี้ด้วย นี่คือ อาวุธนะครับ ส่วนอาวุธข้างที่เป็น damage นะครับ ก็คือ ปกติแล้วครับ ก็คือเราจะทำเหมือนกับ Force Shield เมื่อกี้ นะครับนะครับ ก็คือเราจะถือเป็น craft critical damage นะครับ แล้วก็ off เป็น critical damage แล้วรูสุดท้ายเราใส่เป็น Magi Amp อย่าใส่ อย่าใส่ amp ดาบนะ เออ ใส่เป็น Magi Amp นะครับ นี่คือการทำอาวุธนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเอา rate ไปไว้ที่หัวกับมอเตอร์ไซค์ได้อะมันจะทำอาวุธ damage ได้สองข้าง ซึ่งซึ่งแน่นอนว่ามันแรงกว่านะครับ มันแรงกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้อะคุณจะเอาถูกก็เหมือนกับที่แอดว่าครับ ก็คือหัว rate สิบหกอาวุธ rate สิบหกข้างหนึ่งอะได้ได้เหมือนกัน นะครับ อยู่ที่แล้วแต่ไหวเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาที่ตัวของ เสื้อมือและก็เท้า พวกนี้เหมือนกันอย่างหนึ่งคือมันใช้ off amp หมด นะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยขอ off amp ไว้ก่อนนะครับ ตัวของเสื้อและตัวของเท้าเนี่ยแน่นอนครับ ถ้าไม่เล่นสามรูให้เล่นให้ถือมือให้ถือรูเดียวก็ได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องถือสอง นะครับผม แต่ว่าวิสาเป็นตัวที่บางอันนี้เข้าใจได้นะครับ คุณจะถือสองรูแล้วไป off defense ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพวกไบองไบแอมยังไม่ไหวอะไรพวกเนี้ย อืม ถามว่าตัวของวิสาเนี่ยถือ Shadow ไทเทสามรู ไหวไหม มันมันมันก็ได้นะเว้ย ตอนนี้คือดันมันไม่ได้เก่งมาก มันสามารถถือได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็น Shadow ไทเทสามรูแล้ว off เป็นตัวของ Magi Amp อ่ะ คุณแรงมากนะ อ่า คุณแรงมากนะ เผลอๆเนี่ยมอนตายหมดก่อนนะ ก่อนที่คุณจะร่วงอ่ะ เพราะนั้นอ่ะ มันสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้อ่ะมันทำยากเพราะไบเอ็มมันไม่น่าจะมี นะครับผม ถึงมันจะมีมันก็ยังจะแพงอยู่มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกเซตที่ถึกที่สุดไว้ก่อนแล้วกัน คุณไหวอันไหนอ่ะ คุณก็ทำอันนั้นครับ อาจจะซิกไหมอ่า ซิกเนี่ยของวิเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกนะครับ เพราะว่า คน คนเขาไม่ค่อยนิยมเล่นต้นเกม อืม วิสาอ่ะ โห ถูก แม่งถูกก็แย่แล้ว ห้าพันเก้า รูเดียว อ่ะ ประมาณนี้คุณต้องไปตัดสินใจดูนะครับ ส่วนมือเนี่ย เราจะถือที่สองรูนะครับ ถามว่าทำสามรูดีไหม ทำสามรูดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเล่นท่าเดียวกับชิวแอดเนี่ย สามารถใส่เป็นชาโดเจาะสามรูออฟมาเจกแท็กสามรูได้นะ สามารถทำเป็นเจกแท็กสามรูได้นะครับ ประเด็นก็คือ Wizard เนี่ยเงื่อนไขอย่างเดียวเลย ดันของได้สูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ จี สิบเอ็ด จี สิบ ก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่และปกติ late game จะไม่ต่ำกว่า จี สิบ และ จี สิบเอ็ด ถ้าต่ำกว่านั้นบางมาก คือ Wizard อะเรื่องบางมันก็ส่วนหนึ่ง แต่ก็คือถ้าเกิดว่ามันยืนได้สักนิดนึงแล้วมันฆ่ามอนตายก่อนอะมันเท่ากับมันลงดันได้ครับ เงื่อนไขมันมีแค่นั้น กลายเป็นว่ามันเลยต้องดันของสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ อืม ตรงนี้เรื่องเรื่องขั้นน่ะอย่าต่ำกว่า จี แปด ต้นเกมที่เหลือเลือกเอาเองนะครับ ทีนี้ส่วนของส่วนของประดับอะครับ อ่าแอดจะไปที่ต่างหูก่อนเลย เพราะว่าคือคือส่วนสำคัญทำให้คุณเล่นได้จริงครับ ต่างหูเนี่ย เราจะถือหูแวมครับ หูแวมเนี่ย Wizard เนี่ย เอาตรงๆนะ ใส่บวกเก้าครับ แต่ตอนนี้มันใส่ไม่ได้ เก็ตอยู่นะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเอาใส่ก่อนคือใส่บวกเจ็ดครับ ไอ้เหี้ยเออบวกเจ็ดใส่ได้คาสิบเอ็ดนะ เนี่ย ใส่ไปเลยบวกเจ็ดสองข้างครับ ดูดเลือดทัน ดูดเลือดทัน Wizard มันออก skill ทีแล้วสอง skill สามสาม skill อะไรเงี้ยเวลาอยู่ใน battle mode สองอ่ะ เออ มันหลูดเลือดได้ครับ เพราะนั้นนะถ้าเกิดว่าถือบวกเจ็ดขึ้นไปอ่ะจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากนะครับ ใส่ไปเลยครับสองข้าง ไม่ต้องไปถือหูหลบ ไม่ต้องไปถือหูป้องกันอะไรทั้งนั้นแหละครับ ไม่ไหวแล้วครับ ถ้าเกิดไม่มีหูดูดเลือดนะครับ ใส่ไปเลยสองข้างครับ ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆเนี่ย อย่าต่ำกว่าบวกสี่ตัวละครสายเวททุกตัวครับ อย่าต่ำกว่าบวกสี่บวกสี่นี่ต่ำมากแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Wizard แล้วก็เอ่อตัวของแหวนในข้ามนะเอ่อขนนะครับ ขนเนี่ยก็แน่นอนครับ ขนทองหนึ่งอันนะครับ ขนดำหนึ่งอัน ส่วนขนเงินเนี่ยเอาไว้สู้กับคนนะครับ ขนดำเอาไว้สู้กับ monster นะครับ ประมาณนี้เอ่อแนะนำว่าอย่าต่ำกว่าบวกห้านี่ต่ำสุดแล้วนะ ห้ามต่ำกว่านี้นะ ห้ามต่ำกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าอ่ะแอดแอดให้ดูอย่างนี้นะ สมมุติว่าเราถือขนทองบวกบวกห้าเนี่ย เราจะได้ตัวของ แอม สองคีสามถูกปะแต่พอเราโดดไปใส่บวกสี่ครับ แอมหาย amp หาย amp หายเลย นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ Battle Mode สามของ Wizard เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวคูณอยู่นะครับ ที่มันเขียนว่าตัว max อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็น max ที่เป็น maximum อะไรสักอย่างหนึ่งอะยิ่งตัวของ amp ยิ่งตัวยิ่งตัวของ Magi Amp แล้วก็ตัวของ Critical Damage ของคุณสูงเท่าไหร่อะตอนแปลงร่างจะคูณ stack ตรงนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถือต่ำกว่าบวกห้าเนี่ยมันจะไม่ส่งผลดีครับต่อ damage Wizard Wizard เป็นตัว carry เนาะ เมื่อเป็น carry ต้องทำ damage ได้จริงครับเพราะนั้นเนี่ยอย่าต่ำกว่าบวกห้า จริงๆบวกห้านี้ต่ำมากแล้วนะ ประมาณนั้น อ่าเข็มขัดครับ Guardian ไม่ใส่ ใส่อย่างเดียวเลยคือเสก เราจะใส่เสกครับอย่าต่ำกว่าบวกเจ็ด เพราะบวกเจ็ดมี amp ครับเงื่อนไขเดิมครับ ถ้าใส่บวกหก หาย amp มาหายเห็นปะ หนึ่งก็มีผลนะสำหรับตัว carry อะ damage มันเยอะ นะครับ damage มันเยอะ อ่าส่วนมอเตอร์ไซค์ครับไอ้มอเตอร์ไซค์นี่แหละนะครับมันจะขึ้นอยู่กับ ท่าที่คุณเล่น ถ้าคุณเล่นท่าหัว rate สิบหกอาวุธ rate สิบหกมอเตอร์ไซค์ off damage ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นหัว rate ยี่สิบเจ็ดแบบที่แอดว่ามอเตอร์ไซค์จะต้องอ่าจะต้องเจาะรู off rate ห้าหรือจะจะอยู่ใน craft ก็ได้แต่อยู่ใน craft ไม่คุ้มเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะถือไอ้นี่ครับ เราจะถือ พี ดับเบิลยู ซึ่งเคยบอกไปแล้วว่า พี ดับเบิลยู เนี่ยมันจะมี craft เจาะเกราะทุกคนเพราะนั้นเนี่ย rate จะต้องอยู่ใน off rate จะต้องอยู่ใน off หนึ่งรูมันจะได้ rate ห้าพอดีครับมันจะกลายเป็นเจ็ดสิบ อืมมันจะกลายเป็น rate เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบพอดี นะครับแล้วที่เหลืออยาก off อะไรก็ off จะ off เป็น max rate ก็ได้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถือมอเตอร์ไซค์ top จริงอ่ะมันจะกลายเป็น max สอง rate ห้า อ่า max สองรู rate หนึ่งรูก็คือ max สี่ rate ห้าที่เขาเรียกกันนะครับแต่แอดกลัวสับสนก็เลยเรียกเรียกว่า max max สอง rate ห้าแล้วกันนะ อ่าประมาณนั้น ส่วน craft เนี่ยถ้าเป็น พี ดับเบิลยู เนี่ยก็คือจะ craft เป็นตัวของ เจาะเกราะ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า พี ดับเบิลยู จะ off เป็น amp อาจจะ craft เป็น amp ครับ จะ craft เป็น amp หรือ crit damage ก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่เลือก อืม ผ้าคลุมเหมือนเดิมครับก็คือใส่เสก นะอย่าต่ำกว่า จี แปด ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีครับเพราะว่าผ้าคลุมมันส่งผลต่อ damage เยอะ นะผมเดี๋ยวหลังๆมันมีเคว่าอัปเกรดอีกมันก็จะยิ่งส่งผลมากขึ้นไป นะครับ อืมประมาณนี้เอาตรงๆคือ Wizard อ่ะไม่ยาวเพราะว่ามันเพราะว่าหลักๆแล้วมันไม่ทำอะไรนอกจาก อัด damage เข้าไป ทำของสูงได้มากเท่าไหร่ ก็ทำประมาณนี้